ผมยกตัวอย่างกลับมาที่เรือดำน้ำแล้วกัน ไหนๆก็เป็น ทุกคนคงอยากทราบอะนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เราต้องมองว่า ทะเลของเรามีสองด้านทะเลอ่าวไทย ใช่ไหมกับทะเลอันดามันใช่ไหมอันดามันเป็นทะเลที่ลึกทะเลที่กว้างทะเลที่ไกล แล้วมันเชื่อมต่อไปหลายภูมิภาคข้างบนในโลกอ่าวไทยมันเป็นอ่าวของเราอ่าวที่ ในวง ของเรา ในพื้นที่จำกัดถูกไหมนะแล้วมันตื้นมันไม่ลึกมากนักหรอก โอเคสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดคือด้านอันดามัน เรายังไม่รู้เลยเรามีอะไรใต้ทะเล คือทรัพยากรใต้ทะเลเรามีเยอะนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีใครดำเข้ามาบ้างหรือยัง เพราะรอบบ้านมีหมดแล้วเรือดำน้ำอ่ะ ใช่ไหมเมียนมาก็มี ใช่ไหม ใครอีกอะ
มาเลเซีย
มาเลก็มี
สิงคโปร์
สิงคโปร์มีหมดแล้ว อินโดเขามีหมดแล้ว
อินเดีย
เราเพียงแค่แต่มีทักลำหรือมันมีลำเดียวถ้ามันเสียมันก็แย่อีกมันก็ต้องมีอะไร แล้วเราพยายามที่จะจัดหาจาก ประเทศที่มันไม่แพงมากนัก โอเคก็ตัดใจไปก็มีปัญหาอีกแหละ เพราะเราก็มีกำหนดการไม่ใช่ว่าซื้ออะไรก็ได้ไม่ใช่ เครื่องยนต์เราก็ต้องระบุไปต้องการโน่นตรงนี้แต่ปัญหาก็คือลบกันอีกตรงโน้น ใช่ไหม ไอ้นั่น ไม่ส่งเครื่องให้อะไรคราวนี้ยุ่งแหละ เรือเสร็จแล้วเครื่องยังไม่ยอมกัน แต่วันนี้ผมก็ได้คุยกับทางลาวทางโน้นว่าจะทำกันยังไง เขาก็ จัดหาเครื่องยนต์ใหม่ตรงนี้เขาก็ต้องมาดูว่า มันมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกันหรือเปล่า ถูกไหมคือวันนี้ไม่อยากให้ไปดูถูกว่าของเขาไม่ดีไม่ดีเขาไปไกลแล้วนะ เขาไปไกลมากนะ ของจีนนะผมไม่ได้เชียร์จีนอย่างเดียวนะ ทั้งตะวันตกตะวันออกมันก็มีอยู่สองค่ายแค่นี้แหละ ถูกไหมล่ะสองค่ายแค่นี้แหละ